ครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องแมงเม่าหัดลงทุนนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องของการดูแนวรับแนวต้านนะครับ แบบง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ในทุกตลาดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นนะครับ ตลาด Forex นะครับ หรือ Cryptocurrency นะครับ ถ้าเราเข้ามาในหน้า Trading View นะครับ เราก็จะเห็นข้างบนนี้นะครับ จะเป็น time frame ต่างๆนะครับ ทีนี้เนี่ยยิ่ง time time frame ใหญ่ๆ อย่างเช่นมันนะครับแนวแนวรับแนวต้านนะครับ มันก็จะค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ค่อนข้างแข็งแรง ดังนั้นเนี่ยเวลาเราตีเส้นแนวรับแนวต้านเนี่ยนะครับ เราก็ควรไล่ตีไปทีละ time frame นะครับนะทีนี้เนี่ยนะครับในการตีแนวรับแนวต้านเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ ชื่อว่า horizontal ray นะครับแล้วก็กดแม่เหล็กไว้ด้วยนะครับ ราคาสมมติราคาทองคำตัวนี้มันที่อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด นะครับ เราก็ตีแนวรับแนวต้านให้มันเหนือกว่าราคาปัจจุบันแล้วก็ต่ำกว่าราคาปัจจุบันไว้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับนะมาดูแนวแนวต้านล่าสุดที่มันชนนะครับ ทีนี้เวลาเราตีเส้นแนวรับแนวต้านนี่นะครับ ในแต่ละ time frame เนี่ยเราควรจะแยกสีให้ชัดเจนนะครับ อย่างเงี้ย time time frame มันผมได้แยกเป็นสีเหลืองนะครับนะถ้ามีแท่งเส้นแท่งเทียนสองแท่งผมก็จะเพิ่มขนาดเส้นให้หนานะครับนะครับ จากนั้นก็มาตีข้างล่างดูบ้างนะครับ อยู่ตรงนี้ที่ราคา หนึ่งเจ็ดเก้าหก นะครับ จะเป็นแนวรับที่แข็งแรงของราคาทองคำเลยนะครับจากนั้นเราก็มาไล่ตีที่ time frame เล็กลงมานะครับ อันนี้เป็น time time frame week แล้วนะครับ มาดูนะครับ ใต้ราคาปัจจุบันนะครับ time frame week ผมใช้จะใช้สีเขียว time frame week จะอยู่จะอยู่ที่ หนึ่งแปดแปดเก้า นะครับ เห็นไหมฮะ ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับ ลงมาเทสสองครั้งแล้วนะครับ ยังไม่ผ่านนะครับ โอเค แล้วก็มาตีด้านบนต่อนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับ แนวต้านมันเนี่ยนะครับ เส้นนี้นะครับ มันถูกเบรกมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ มันถูกเบรกมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ความสำคัญมันก็อาจจะลดลดน้อยลงไปนะครับ พอเราลด time frame ลงมาเป็น time time frame week ก็จะเห็นแนวต้านใหม่ที่สร้างขึ้นมานะครับ ที่ หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับ สองเส้นนี้นะครับ ผมจะให้น้ำหนักให้ความสำคัญกับเส้นสีเขียวมากกว่านะครับ เพราะว่าเป็นแนวต้านใหม่นะครับ ส่วนไอ้สีเหลืองเนี่ยนั่นคือแนวต้านเก่านะครับ ซึ่งมันใช้ไปแล้วนะครับ แต่ว่าแต่ว่าเราก็ต้องตีไว้นะครับ เป็น reference นะครับ จากนั้นนะครับถ้ามันอยู่ ใกล้ๆกันนะครับ เราก็ตีเพิ่มขึ้นไปนะครับ อันไหนที่เป็นแท่งเทียนเดียวเราลดไซส์ให้เล็กลงนะครับ เราจะได้ทราบนะครับว่าอ๋อ เส้นบางๆก็เป็น แนวรับแนวต้านที่สำคัญ ไม่มากนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ลดไปที่ time frame day time frame day เราก็จะเห็นนะครับว่า time frame day เป็นอันเดียวกับ แนวรับ week ใหม่เลยนะครับ ตรงนี้เราอาจจะ ลองตีเส้นดูนะครับว่ามันทับกันหรือเปล่า ปรากฏว่าโอเคเส้นไม่ทับกันนะครับโอเค ก็ดีนะครับ เวลาเราลด time frame ลงมาเราก็จะทราบเลยนะครับว่า โอ้เส้นนี้นะครับคือ time frame week กับมันอยู่ด้วยกันครับหรือ เรากลัวลืมนะครับ เราก็ mark ไปเลยก็ได้นะครับว่านี่เป็น week and day นะครับให้อยู่ทางด้านขวามือไป แบบลักษณะนี้นะครับ มาดูต่อนะครับ จากนั้นนะครับดูสิครับว่าตอนนี้มีอะไรเหลืออยู่อีกนะครับ ตอนนี้แนวต้านใหม่ที่สร้างขึ้นมาของ time frame day ก็คือตัวนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าเจ็ดจุดสี่ศูนย์ อ่าโอเคนะครับ ตีแค่นี้พอละนะครับสำหรับเทคนิคการเล่นสั้นนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ ตอนนี้ราคามันลงมาไม่ผ่านแนวรับ week ที่ หนึ่งแปดแปดเก้า นะครับ แนวรับ week ใหม่นะครับที่สร้างขึ้นมา ราคาก็ดีกลับขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ราคาก็อยู่ตรงช่วงกึ่งกลางระหว่าง แนวรับ ใหม่กับแนวต้านใหม่นะครับ เดี๋ยวนี้สไตล์การเล่นของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ส่วนตัวผมเนี่ยจะรอบริเวณแนวรับแนวต้านนะครับ ก็ถึงจะออกออเดอร์นะครับ ตอนนี้ก็ รอไปก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าใครต้องการจะตีแนวรับแนวต้าน เพิ่มนะครับ ก็ลด time frame ลงมาเป็น เอช โฟร์ แล้วมาดูกันนะครับ เห็นนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นแนวรับ เอช โฟร์ สำคัญนะครับ เอช โฟร์ ผมจะใช้สีฟ้านะครับ Day เมื่อสักครู่นี้ผมใช้สีน้ำตาลไปแล้วนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้อ่าสังเกตว่าตรงนี้ แนวรับ เอช โฟร์ นี้ค่อนข้างดีนะ ราคายังลงไม่ผ่านนะครับ แล้วมาดูแนวต้านข้างบนดูบ้างนะครับ แนวต้านอันนี้ผ่านไปแล้วนะครับ ไม่ตีนะครับมาดูตรงนี้ แนวต้านถัดไปของ time frame เอช โฟร์ ก็อยู่ที่ หนึ่งเก้าสามสาม นะครับ อ่าพออันนี้พอเราได้แนวรับแนวต้านแล้วนะครับ ก็ พิจารณาวางแผนการเล่นเอานะครับ ว่าจะเล่นแบบไหนนะครับ ส่วนตัวผมก็ ผมจะให้น้ำหนักกับ time frame day เป็นหลักนะครับ time frame เอช โฟร์ เนี่ยผมคิดว่า ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ใช้ได้นะครับสำหรับคนที่เอามาเทรด time frame เล็กๆนะครับ เล่นสั้น time frame ห้า นาที สิบห้า นาทีก็พอใช้ได้อยู่นะครับสำหรับ แนวรับแนวต้าน เอช โฟร์ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราเราตีเนื้อไปแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเราจะมาตีไส้บ้างนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะตีไส้ นะครับ ตีไส้บางคนเนี่ยก็ใช้ไส้เป็นแนวรับแนวต้านนะครับสำหรับแต่สำหรับตัวผมเนี่ยผมคิดว่าเนื้อ ตีที่เนื้อดีกว่านะครับ เพราะว่าไอ้เนื้อเทียนเนี่ยมันเป็นราคาปิดราคาเปิดที่ตลาดเขา จดบันทึกเอาไว้นะครับไอ้ราคาไส้เนี่ยมันเป็นราคาที่สวิงขึ้นไปเนี่ยซึ่ง ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะไม่ส่วนใหญ่แล้วนะส่วนใหญ่มันจะไม่นับเป็นแนวรับแนวต้านนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นจุดที่ทำให้ราคาดีดกลับนะครับ ในบริเวณไส้ตรงนี้นะครับ นะเราก็ตีตีได้นะครับนะผมตีที่ time frame week ดีกว่านะครับ ก็มาดูนะครับนะ ถ้าเป็นไส้นะครับผมจะเป็นจุดไข่ปลา แล้วก็สีเหมือนเดิมนะครับ time frame week สีเขียวนะครับ จะเห็นนะฮะจุด จุดนี้คือ หนึ่งเก้าหกหก นะครับ จะเป็นจุดที่ราคาเนี่ย เวลามันเด้งขึ้นไปบริเวณนี้นะครับ มักจะเกิดการเด้งอย่างรุนแรงนะครับ นะตรงนี้ก็อาจจะพิจารณาเป็นจุดเซลล์ได้นะครับ ตรงนี้ หนึ่งเก้าหกหก อ่ะมาดูข้างล่างบ้างนะครับ ข้างล่างก็บริเวณ บริเวณนี้นะ ซึ่งซึ่งใช้ไปแล้วเมื่อวานนี้นะฮะ มาดูกันนะครับขอลด time frame ลงมานะครับ จะสังเกตเห็นไหมฮะว่า เวลาราคาลงมาตรงบริเวณเส้น ไส้เทียนนะครับ หรือเราเรียกว่าเส้นอ่ะ เส้น demand นะครับ เส้น demand ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ ค่อนข้างแรง นะฮะก็เราสามารถใช้ไส้เนี่ยเป็นจุดออกออเดอร์ได้นะครับ นะครับ ยิ่งไส้ของ time frame ยิ่งใหญ่มากแค่ไหนนะครับ โอกาสดีดก็มีมากเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็ลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับนะครับสำหรับวันนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมขอบคุณมากครับ